ใครกำลังมองหาทริปพักผ่อนชิลๆ บรรยากาศดีๆ ริมโขง ต้องห้ามพลาด วันนี้ Paknaidi พาเพื่อนๆ ไปเช็คอินกันที่เชียงคาน เมืองเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง จังหวัดเลย กับ สิบสอง ที่พักเชียงคาน บรรยากาศดี ติดริมโขง ตื่นเช้ามา นั่งจิบกาแฟชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น รับลมเย็นๆ feel good สุดๆ จะมีที่ไหนโดนใจเพื่อนๆ บ้าง ตามไปดูกันเลย
หนึ่ง With A View Hotel at Chiang Khan ที่พักติดริมโขงในเชียงคานค่ะ ดีไซน์เก๋ไก๋ตั้งแต่คาเฟ่ ห้องพัก ไปจนถึงบรรยากาศโดยรอบ ที่นี่เขาโดดเด่นด้วยสไตล์การตกแต่งที่เรียบง่ายแต่มีสไตล์ ห้องพักก็น่ารัก อบอุ่น พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน มุมถ่ายรูปสวยๆเพียบ โดยเฉพาะโซนคาเฟ่ริมแม่น้ำโขง บอกเลยว่าฟินสุดๆ เช้าๆตื่นมาจิบกาแฟชมวิว ใส่บาตรริมโขง แล้วไปเดินเล่นถนนคนเดินตอนเย็น คือดีงาม ต้องมาโดนค่ะ สอง ริเวอร์ทรี รีสอร์ทเชียงคาน ที่พักสไตล์โมเดิร์นริมแม่น้ำโขง แม้จะไม่ได้อยู่ติดถนนคนเดิน แต่ก็ได้บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ ห้องพักกว้างขวาง ตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมวิวแม่น้ำโขงให้คุณได้ชมจากมุมห้องพัก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ห้องอาหาร ที่จอดรถ หรือที่ชาร์จรถไฟฟ้า บอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณแน่นอน สาม Chic Chiang Khan Hotel ที่พักสไตล์โมเดิร์นสุดชิค ซ่อนตัวอยู่ใจกลางเชียงคาน เดินเพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงถนนคนเดินสุดคึกคัก แถมบางห้องยังได้วิวแม่น้ำโขงพาโนรามาสุดปัง บอกเลยว่าถ่ายรูปมุมไหนก็เก๋ แม้ขนาดห้องจะกระทัดรัด แต่การออกแบบสุดชาญฉลาดทำให้ทุกที่ใช้สอยได้จริง แถมยังมีล็อบบี้สวยๆ ให้จิบกาแฟชมวิวริมโขงแบบชิลๆอีกด้วยนะคะ ใครอยากปั่นจักรยานชมเมือง ก็สามารถยืมได้ฟรีๆเลย สี่ สุเนตาโฮสเทลเชียงคาน ที่พักสไตล์วินเทจริมโขง สุดชิล ที่นี่คุณจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศบ้านไม้สุดคลาสสิก ตกแต่งอย่างมีสไตล์ พร้อมชมวิวแม่น้ำโขงแบบพาโนรามา แถมยังตั้งอยู่ใจกลางถนนคนเดิน เพลิดเพลินกับการช้อปปิ้ง และลิ้มลองอาหารอร่อยได้อย่างสะดวกสบาย ห้องพักสะอาด ตกแต่งในสไตล์อบอุ่น มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ส่วนไฮไลท์เด็ดคือวิวสวยๆริมโขง ตื่นเช้ามารับอากาศบริสุทธิ์ ใส่บาตรยามเช้า ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ห้า เชียงโขง riverside resort ที่พักสุดชิลริมแม่น้ำโขงบรรยากาศสุดฟินท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น เหมาะกับการมาพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ สไตล์ห้องพักตกแต่งสวยงาม กว้างขวาง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตื่นเช้ามาชมวิวแม่น้ำโขง จิบกาแฟ สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด แม้จะอยู่ห่างจากถนนคนเดินเล็กน้อย แต่รับรองว่าคุ้มค่ากับการมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้แน่นอน หก เฮือนยายบับพา ที่พักสุดคลาสสิก ริมแม่น้ำโขง บนถนนคนเดินเชียงคานค่ะ ตกแต่งสไตล์บ้านไม้เก่าแบบ cozy อบอุ่น เหมือนมาเยี่ยมบ้านญาติผู้ใหญ่ มีทั้งห้องแอร์และห้องริมแม่น้ำโขงให้เลือก บรรยากาศสุดชิล นั่งจิบกาแฟที่คาเฟ่หรือจะออกไปปั่นจักรยานชมวิว ก็สะดวกสุดๆ เหมาะสำหรับคนที่มองหาที่พักแบบเรียบง่าย สบายๆ เหมือนอยู่บ้าน รับรองว่าประทับใจแน่นอน เจ็ด บ้านเพื่อนเชียงคาน หลบร้อนไปพักผ่อนชิลๆ ที่พักสไตล์โมเดิร์น บรรยากาศเงียบสงบ เป็นส่วนตัว เหมาะกับสายชิลที่ต้องการพักผ่อน เดินทางง่าย ไม่ไกลจากถนนคนเดิน ห้องพักสะอาด ตกแต่งน่ารัก สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งสระว่ายน้ำ ที่จอดรถ จักรยานให้ปั่นฟรี แถมยังมีห้องพักหลากหลายแบบ รองรับทั้งกลุ่มเพื่อนและครอบครัว ที่สำคัญราคาเป็นกันเองสุดๆ ค่ะ แปด โรงแรมเชียงคานริเวอร์วอล์ก โรงแรมสุดชิคสไตล์บูติกตั้งอยู่บน location สุดปังบนถนนคนเดินเชียงคาน ด้านหลังติดริมแม่น้ำโขง ห้องพักตกแต่งสวยงาม กว้างขวาง สะอาด น่านอนสุดๆ มีทั้งวิวแม่น้ำโขง และวิวถนนคนเดินให้เลือก ไฮไลท์อยู่ที่วิวสวยๆ อินฟินกับบรรยากาศริมโขงแบบเต็มๆ แถมยังมีมุมเก๋ๆ ให้ถ่ายรูปเพียบ ส่วนอาหารเช้าโดยเฉพาะไข่กระทะที่ใครๆก็ต้องยกนิ้วให้ และที่พลาดไม่ได้คือ บริการจักรยานฟรี ให้ปั่นเที่ยวเมืองแบบชิลๆอีกด้วยนะ เก้า อยู่ชายโขงโฮเทล ที่พักสุดชิคใจกลางเชียงคาน ที่สายอาร์ตต้อง love ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น loft สุดเท่ แถมอบอุ่นเป็นกันเอง แม้ห้องพักจะกระทัดรัดแต่ครบครัน มีห้องโถงให้นั่งชิลๆได้อีก ที่สำคัญสะอาดสะอ้าน ใกล้ทั้งถนนคนเดินและริมโขง เดินเล่นเพลินๆได้เลยค่ะ ใครมองหาที่พักเก๋ๆ ราคาสบายกระเป๋า ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สุดๆ ต้องที่นี่เลย สิบ โรงแรมเวลาและนาที ที่พักสไตล์มินิมอล ตั้งอยู่ในซอยเงียบสงบ ใกล้กับถนนคนเดินและริมโขง เพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหารอร่อยๆ และบรรยากาศสุดคึกคัก แต่ยังคงความเป็นส่วนตัว ให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ห้องพักตกแต่งอย่างเรียบง่าย เน้นการใช้งานที่สะดวกสบาย มีทั้งแอร์เย็นฉ่ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ไดร์เป่าผม และตู้เย็น แถมยังมีจักรยานให้ยืมฟรีๆ ปั่นเที่ยวชมเมืองได้แบบชิลๆอีกด้วยนะ สิบเอ็ด บ้านพระพายณเชียงคาน ที่พักสไตล์บ้านน่ารัก บรรยากาศ homey สุดมินิมอล ใจกลางเมืองเดินทางสะดวก เพียง ห้า นาทีก็ถึงถนนคนเดิน แถมใกล้โรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ ภายในห้องพักตกแต่งสวยงาม สะอาดตา พร้อมเตียงนุ่มๆ ที่รับรองว่าหลับสบาย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม ขนม ปลั๊กไฟ และอื่นๆ อีกมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีบริการจักรยานให้ปั่นเล่นริมโขง และร้านกาแฟอาหารไว้บริการอีกด้วยค่ะ สิบสอง สายทองบูติคโฮเทล โรงแรมสไตล์โมเดิร์นสุดชิคใจกลางเมือง เดินทางสะดวกสบายใกล้ถนนคนเดิน แถมยังเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจสุดๆ ห้องพักกว้างขวาง ตกแต่งอย่างมีสไตล์ พร้อมระเบียงส่วนตัวที่ให้คุณได้ชมวิวเมืองแบบชิลๆ เตียงนอนนุ่มๆ จะทำให้คุณหลับสบายตลอดคืน ที่นี่เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาโรงแรมสำหรับพักผ่อนที่สะดวกสบายและทันสมัยค่ะ